จับนักโทษนอนบนแร็คไม้รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า จากนั้นก็ใช้เชือกที่ม้วนติดกับลูกกลิ้งมัดข้อมือและข้อเท้าของนักโทษไว้ เพชฌฆาตจะทำการหมุนลูกกลิ้งดังกล่าว ทำให้ร่างกายของนักโทษค่อยๆ ถูกยืดออกจากกัน ข้อต่อของนักโทษจะเคลื่อนตัว กล้ามเนื้อและเส้นเอ็นของนักโทษจะฉีกขาด แขนขาของนักโทษจะค่อยๆ หลุด นักโทษจะได้รับความเจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัส เป็นหนึ่งในวิธีการลงโทษหรือการเค้นหาความจริงและคำสารภาพจากนักโทษที่ใช้กันบ่อยในหลายๆ ประเทศในสมัยยุคกลาง บางรูปแบบของแร็คจะมีลักษณะคล้ายบันไดลิงดังเช่นในภาพนี้ และที่แย่ไปกว่านั้นบางชนิดของแร็คจะมีลูกกลิ้งติดหนามไว้ตรงกลาง เพื่อเพิ่มความทรมานของนักโทษเข้าไปอีก